เราจะไปไหนกันดีล่ะ
เธอไอ้ที่
อ้ายแม่งเอ้ยอะไรวะ
เรียบร้อย
โอ้โห
คุณเม
เจ๊ไอ้
ย์ผมเหลือยี่สิบวิคุณเหลือ หันหันหลังมาช่วยผมหน่อยพวกผมเหลือยี่สิบวิ
พี่นึกว่าปาไปแล้วแม่งก็จบแม่งเอ้ยวิ่งมาไม่ได้เลยอะครับ
นี่ไงของอยู่นี้หมดเลย เซ็ง
ปามาได้ทำไมเนี่ย นี่ก็ขยัน <laughs> เจ๊